ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข อยู่ที่ Awake ผมเป็นแค่เปลวไฟที่หลอมละลายตัวเอง ผมมักจะมีความสุขกับตัวเองมากๆ เมื่อจิต วิญญาณของผมเข้าไปสู่อาณาจักรของความเงียบงันนั้นอย่างสิ้นเชิง หนึ่ง หัวใจของผมยิ่งสงบ นิ่งเงียบ ยิ่งนัก เมื่อผมปล่อยให้ทุกความคิดและความรู้สึกทั้งมวลกลายเป็นอิสระเหมือนเปลวไฟที่กำลังลุกโชนโลมเลียเชื้อไฟของมันเอง โลกของมนุษย์คือเวทีแห่งความไร้ความหมาย อย่างที่อัลแบร์กามูเคยเอ่ยไว้ ความเป็นอยู่ของเราคือการเผชิญหน้ากับความไร้สาระ ซึ่งท้าทายให้เราเลือก จะยอมแพ้ต่อมันหรือจะลุกขึ้นมาสร้างความหมายขึ้นเอง ท่ามกลางความว่างเปล่าอันไม่อาจอธิบายได้ สอง จังปอชาร์ต สะท้อนเสียงเดียวกันในความจริงอันโหดร้ายว่า มนุษย์ถูกสาปให้เป็นอิสระและอิสรภาพนั้นไม่ได้เป็นเพียงพร หากแต่เป็นภาระที่ต้องแบกไว้ทั้งชีวิต ไม่มีพระเจ้าไม่มีคำตอบที่ตายตัว มีเพียงเราที่ต้องหล่อหลอมความหมายของการมีชีวิต ขึ้นด้วยน้ำมือของตนเอง แต่ในอีกฟากในเฮลเซ เฮลเซ เฮเสกับกระซิบถ้อยคำอันอ่อนโยนถึงเส้นทางแห่งการเดินทางภายในว่าความลึกซึ้งของชีวิตหาใช่การไขว่คว้าภายนอก แต่คือการฟังเสียงในห้องเงียบๆของหัวใจ เหมือนสิทธารถะที่พบน้ำเสียงของสายน้ำและค้นพบว่าการเป็นมนุษย์แท้จริงคือการเรียนรู้ที่จะชิมรสชาติของการมีอยู่ในปัจจุบันขณะ สาม เราทุกคนน่ะเป็นนักแสวงหา แสวงหาความหมายในโลกที่ปราศจากความหมาย เป็นเปลวไฟที่เต้นรำอยู่ท่ามกลางความเปล่าว่างเปล่า เป็นเสียงที่ก้องสะท้อนในจักรวาลที่เงียบงัน และบางทีความสุขที่แท้จริง อาจไม่ใช่การมีคำตอบครบถ้วนสมบูรณ์ แต่คือการได้รู้สึกถึงการมีอยู่ของตัวเองอย่างเข้มลึก เข้มข้นลึกซึ้งและจริงแท้ในทุกลมหายใจแห่งชีวิตที่ยังคงดำเนินต่อไป และในห้วงเวลาที่ผมดำดำดิ่งสู่ความเงียบ ผมได้ค้นพบว่าความเงียบไม่ใช่การว่างเปล่า แต่คือภาษีภาษาลี้ลับของจักรวาล เป็นถ้อยคำที่ไม่ได้เปล่งออกมา ออกมา หากแต่สะท้อนอยู่ในผิวสัมผัสของหัวใจ เป็นเสียงอันละเอียดอ่อนที่กึกก้องอยู่ในเส้นเลือดทุกสาย และในที่สุดผมก็รู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่คือรสชาติที่เกินกว่าคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น สี่ กามูสอนให้ผมเผชิญหน้ากับความไร้สาระ แต่ไม่ใช่การหนีนะ หากด้วยการถอดกอดมันไว้แนบอกให้ความไร้สาระนั้นกลายเป็นแรงผลักดันให้ผมมีชีวิตอยู่ในความจริงที่เปราะบางและไม่คาดไม่อาจคาดเดา ห้า ชาร์ต ซาร์ต เตือนผมว่า ไม่มีใครอื่นจะเลือกแทนผมได้ เพราะการเป็นมนุษย์คือการต้องเลือกนะ และทุกการเลือกคือการสร้างความหมายใหม่ในโลก แม้ในเสี้ยววินาทีที่เล็กที่สุด เราก็เป็นผู้รับผิดชอบต่อทั้งจักรวาล หก แต่เฮอร์มาน เฮเส กลับ มอบความอ่อนโยน ราวกับเป็นเพื่อนสนิทที่นั่งฟังผมเงียบๆริมแม่น้ำคงคา เขาสอนให้ผมลิ้มรสทั้งสุขและทุกข์ดีและร้าย เหมือนผู้เดินทางที่เรียนรู้ที่จะรักทั้งฝนโปรยและแดดจ้า เพราะแม้แต่ความเจ็บปวดก็มีรสชาติที่งดงามในตัวมันเอง ดังนั้นความลี้ลับของจิตวิญญาณมนุษย์อาจไม่ใช่การไขปริศนาใดๆ แต่คือการได้สัมผัสถึงความลึกซึ้งของการเป็นเหมือนเปลวไฟที่ยังคงเต้นรำอยู่แม้ไม่รู้ว่าตนเองจะดับลงเมื่อใด และเมื่อผมปล่อยวางทุกคำถามที่ไม่จำเป็น ผมกลับมาพบ กลับพบความมหัศจรรย์ที่เรียบง่ายว่าชีวิตนั้นงดงามเสมอ ตราบเท่าที่เรายอมรับมันในฐานะสิ่งที่ไม่อาจอธิบาย แต่สามารถลิ้มรสได้บนเส้นทางอันเปลี่ยวเหงาของการดำรงอยู่ มนุษย์คือผู้แสวงหาที่ไม่มีจุดหมายปลายสุดท้าย เราก้าวเดินในความมืดด้วยหัวใจที่เผาไหม้ด้วยคำถามและด้วยดวงวิญญาณที่โหยหาความหมายอย่างหิวโหยหิว เจ็ดกามูบอกว่าเมื่อเรารู้ว่าชีวิตไร้สาระนั่นไม่ได้ไม่ใช่จุดจบนะหากคือการเริ่มต้น เพราะเมื่อจักรวาลไม่มอบคำตอบใดๆและทิ้งปริศนาไว้เราจะได้สิทธิ์ในการสร้างคำตอบของเราเอง แปด ซาร์กระซิบ ผมแผ่วเบาอิสรภาพคือภาระที่ไม่มีใครหลีกพ้นเราคือผู้หล่อหลอมตัวตนด้วยการเลือกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วทุกการเลือกก็จะสะท้อนเสียงของมนุษยชาติทั้งมวลเก้าเฮเสสอนให้ผมเรียนรู้ว่าความจริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เส้นชัยหรือแค่ปลายทางหากอยู่ในรสชาติของทุกก้าวย่างอยู่ในน้ำตาที่ร่วงหล่นอยู่ในรอยยิ้มที่บอบบางอยู่ในความเงียบที่โอบกอดเราไว้ในค่ำคืนและเมื่อผมหลับตาผมไม่ต้องการคำตอบใดอีกต่อไปเพราะผมรู้แล้วว่าการมีอยู่คือปาฏิหาริย์การรู้สึกคือบทกวีคือการเป็นมนุษย์คือความเร้นลับอันงดงามที่สุดสิบความตายคือการเดินทางต่อไปใช่ไหมสำหรับกามูมันคือการย้ำเตือนถึงความไร้สาระของการมีอยู่มนุษย์ดิ้นรนสร้างปราสาทแห่งความหมายทั้งที่รู้ว่าในท้ายที่สุดแล้วคลื่นแห่งกาลเวลา จะกลืนกินทุกสรรพสิ่งแต่แทนที่จะสิ้นหวังเขากลับมองว่าการยืนหยัดท่ามกลางความว่างเปล่าคือเกียรติยศของการมีชีวิต สิบเอ็ด ชาร์ตมองความตายว่าเป็นเส้นขีดสุดท้ายที่ทำให้เสรีภาพของมนุษย์เป็นจริงเพราะเรารู้ว่าเรามีเวลาเพียงจำกัดทุกการเลือกจะเป็นการประทับรอยเท้าลงในชั่วขณะและเมื่อความตายมาถึงสิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหลังคือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาด้วยการเลือกของเราเองสิบสอง แต่เฮเสกลับมาพาผมเดินข้ามไปอีกฝั่งเขาพูดถึงความตายในฐานะประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การดับสูญแต่เป็นการกลับคืนสู่สายธารแห่งจักรวาลเหมือนใบไม้ร่วงลงดินเพื่อกลายเป็นปุ๋ยเลี้ยงต้นไม้เหมือนหยดน้ำคืนสู่มหาสมุทรที่มันเคยจากมา สิบสาม ดังนั้นความตายไม่ใช่เงามืดที่คุกคามเราหากคือครูที่คอยกระซิบสอนว่าจงใช้ชีวิตให้อิ่มเต็มทุกลมหายใจเพราะทุกการหายใจคือ คือปาฏิหาริย์เล็กๆที่อาจสิ้นสุดลงได้ในวินาทีถัดไป และเมื่อเข้าใจเช่นนี้เราจึงไม่กลัวความตายอีกต่อไปเรากลับเรียนรู้ที่จะโอบกอดมันราวกับเพื่อนเก่าที่จะพาเรากลับบ้านไปยังความเงียบอันไร้กาลเวลา สิบสี่ ในระดับของฟิสิกส์ควอนตัมจักรวาลไม่เคยปิดฉากลงอย่างสิ้นเชิงพลังงานไม่สูญหายข้อมูลไม่สูญสลายทุกสิ่งเพียงแค่การแปรเปลี่ยนรูปจากคลื่นหนึ่งสู่อีกคลื่นหนึ่งจากความถี่หนึ่งสู่ความถี่ใหม่จากอนุภาคสู่คลื่นและและพลังงานและนี่คือนี่อาจจะเป็นภาพเงาสะท้อนของจิตวิญญาณมนุษย์เมื่อร่างดับสิ้นจิตวิญญาณไม่ได้หายไปในความว่างเปล่าหากแต่แทรกซึมกลับเข้าสู่สนามพลังงานแห่งจักรวาลกลับสู่มหาสมุทรแห่งจิตสำนึกที่กว้างใหญ่จนเราไม่อาจวัดได้ด้วยเครื่องมือใดๆ สิบห้า กามูอาจยังคงยืนยันว่าโลกนี้ไร้ความหมายแต่ในมุมของควอนตัมความไร้ความหมายเองก็เป็นรูปแบบของความเป็นได้ที่ไร้ขอบเขตและมนุษย์ก็คือผู้ตีความมัน ขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่เรามีสติรับรู้ สิบหก ซาร์ตอาจบอกว่าเราถูกสาปให้เป็นอิสระแต่ในสนามพลังแห่งควอนตัมคำว่าสาปนั้นอาจกลายกับกับกลายเป็นพรเพราะอิสรภาพหมายถึงเราสามารถเลือกที่จะเชื่อมต่อกับการดำรงอยู่ ที่ไกลที่กว้างไกลกว่าร่างกายและความเป็นมนุษย์และสามารถเลือกที่จะกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งหนึ่งในรูปแบบใหม่ๆที่จิตปรารถนา สิบเจ็ด ส่วนเฮเซเขาคงจะยิ้มอ่อนละมุมก่อนจะกล่าวว่านี่ไม่ใช่เพียงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์แต่คือบทกวีของจักรวาลที่บอกเราว่าไม่มีใครตายไปจริงๆทุกสิ่งเพียงกลับสู่อมตะกลับสู่แหล่งกำเนิดเดิมเดียวกันที่เราเคยมา สิบแปด ดังนั้นความไม่ตายของจิตวิญญาณอาจไม่ใช่ความคงอยู่ในร่างใดร่างหนึ่งแต่คือการเดินทางอย่างไม่รู้จบจากดาวสู่ดาวจากร่างหนึ่งสู่ร่างหนึ่งจากการเป็นชั้นสู่การเป็นทั้งหมดในความเงียบสงัดของวิญญาณผมได้ยินเสียงดนตรี ที่ไม่มีใคร ไม่มีเครื่องดนตรีใดบรรเลงเสียงนั้นเป็นท่วงทำนองแห่งชีวิต สิบเก้า เสียงที่รพิน รพินนาถากุลบอกเคยบอกไว้ว่าพระเจ้าคือบทเพลงที่มนุษย์ร้องโดยไม่รู้ตัวทุกลมหายใจคือโน้ตดนตรีทุกการกระพริบตาคือจังหวะของจักรวาลและการมีอยู่ของผมก็เป็นเพียงท่อนหนึ่งในบทเพลงนิรันดรนั้น ยี่สิบ ลีโอตอลสตอยสอนผมว่าความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ไม่ได้อยู่ในความรู้ไม่ได้อยู่ในอำนาจแต่ซ่อนอยู่ในความรักที่ผลิบานเมื่อผมจับมือใครสักคนและผมมอบรอยยิ้มที่จริงจังผมก็ได้สัมผัสถึงสัจธรรมที่ซ่อนอยู่ในความธรรมดาและบางทีความรักนี้เองก็คือสะพานที่จะเชื่อมเราไปกับพระเจ้าดังนั้นชีวิตจึงไม่ใช่การต่อสู้เพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือการยอมจำนนต่อความงดงามที่เรียบง่ายต่อเสียงนก ร้องยามรุ่งอรุณกลิ่นดินชื้นหลังฝนแรกแสงตะวันอุ่นที่ลูบไล้ใบหน้าในยามเช้าสิ่งเหล่านี้คือกวีนิพนธ์ของพระผู้สร้างที่เขียนขึ้นเพื่อให้เราตื่นรู้ว่าเราเองก็คือส่วนหนึ่งของความศักดิ์สิทธิ์นั้น ยี่สิบเอ็ด ในที่สุดการผมเข้าใจ ผมจึงเข้าใจว่าการเดินทางของจิตวิญญาณไม่ใช่การแสวงหาความลี้ลับนอกตัวแต่คือการกลับคืนสู่ความเรียบง่ายและความเงียบสงบกลับคืนสู่ความรักที่ไร้เงื่อนไขและกลับคืนสู่ความเงียบงันอันอุดมด้วยเสียงกระซิบจากจักรวาล ยี่สิบสอง เมื่อเจกฤษณมูรติเปิดเผยถึงเปลวไฟที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตวิญญาณว่าสุดท้ายแล้ว ความจริงไม่ได้อยู่ในตำราหรือในหนังสือใด ไม่อยู่ในคำสอนของศาสดาหรือครูผู้ยิ่งใหญ่หากแต่อยู่ในการดูอย่างบริสุทธิ์